นี้
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนั้นมาจากแคลิฟอร์เนียนะครับ จากสหรัฐอเมริกามิสเตอร์มาร์ตินเดนกินครับ นี่ตัดสินมวยมาแล้ว ครั้งใหญ่ๆนะครับ105 ครั้งครับครั้งนี้เป็น ครั้งที่106 ครั้งครับ ยกแรกของ การถ่ายทอดสดนะครับ ดูเหมือนว่าเดินหาจังหวะครับสำหรับศิริมงคลสิงห์มนัสศักดิ์หรือนครทองปาร์ควิวครับ ทิ้งขวาตรงที่ขมับซ้ายครับ ก็มีอัดฉีดพิเศษครับสำหรับศิริมงคลป้องกันตำแหน่ง ไฟบังคับไฟนี้ครับ อัดฉีด แชมป์โลกชาวไทยถ้าหากว่าน็อกลาบานาเลสได้จะมอบสดๆให้อีก 20,000 ครับหลังจากที่มอบก่อนชกไปแล้วหนึ่ง ท่านผู้ชมครับกลับมาที่จังหวัดปัตตานีครับ สนามกีฬากลาง เป็นเวทีมวยชั่วคราว ซึ่ง ตามกันต่อนะครับนี่เป็นยกที่2ครับ แหม ศิริมงคลนั้นไล่ครับไล่บานาเลส แต่ว่าหมัดที่ต่อยไปนั้น ยังดูเหมือนว่ายังไม่แม่นนะครับ ได้ยินเสียงคุณสะสมภพศรีสมวงศ์ครับก็ถือว่าเป็นผู้จัดการ ของศิริมงคลนั้นบอกว่าใจเย็นๆครับค่อยๆเน้นนะครับ เรายังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นผู้ท้าชิงจากเม็กซิกันครับลามานาเลสนั่น ออกหมัด จะแจ้งแจ้งเน้นๆ เสียงบิ๊กอึงตะโกนอยู่ที่มุมแดงก็บอกว่าให้ออกซ้ายก่อนจับตาดูนะครับว่า ศิริมงคลจะออกซ้ายอย่างไรครับ ลาบานาเลสนั้นดูจังหวะนะครับคอยมองจังหวะที่จะ สวนกลับอยู่เหมือนกันครับ ต่างคนต่างยับซ้ายครับศิริมงคลยับซ้าย 2-3 หมัดแต่ว่ายังไม่ไรครับ 1-2 เอาแล้วครับ เริ่มจะเน้นครับก็ หลังจากที่เดินเร็วก็หันมา เดินให้ช้าลงแล้วก็ยับซ้ายก่อน ที่จะตามด้วยหมัดขวาทิ้งซ้ายไปอีกหมัดหนึ่ง ฮุกซ้ายไม่ถึง10 วินาทีสุดท้ายครับยกที่2ยังดูไม่ชัดเจนนะครับสำหรับยกที่2นี้ เป็นฝ่ายไล่ครับแชมป์ชาวไทยหมด กลับมาที่จังหวัดปัตตานีอีกครั้งครับเพื่อชมมวย ไฟบังคับ ของศิริมงคลสิงห์มนัสศักดิ์ครับยกที่3ครับ เอา เสียงบิ๊กอึงตะโกนนะครับบอกว่าให้แย็บก่อนนะครับมิสเตอร์มาร์ตินเดนกินครับก็ไปแต่งตัวให้ ศิริมงคล สิงห์ศักดิ์ให้เรียบร้อยก่อนครับ นี่เคยเป็นดารารับเชิญมาแล้วนะครับนอกจากจะห้ามมวยมาถึง106 ครั้งรวมทั้งไฟนี้แล้ว รวมกับดารา ดังของฮอลลีวูดครับ ซิลเวสเตอร์สตาโลนจากภาพยนตร์เรื่องลัคกี้เอาละครับ ลาบานาเลสดูเหมือนว่ายกนี้ปักหลักนะครับปักหลักที่จะแลกกับศิริมงคลครับจับตาดูครับยกที่3ดูว่าสายตาค่อนข้างใช้ได้ครับสำหรับวิกเตอร์ลาบานาเลส โยกจังหวะโดนฮุกซ้ายครับ บวกด้วยครับ ลาบานาเลสฮุกซ้าย เป็นฝ่ายเดินเข้าไปครับศิริมงคลเดินเดินแล้วก็อาศัยลูกยับยาวๆครับยับคลำทางยับเพื่อจะเปิดการ์ดยับหาจังหวะ ทิ้งขวาตัดลำตัวครับทิ้งหน้าทิ้งโหนกแก้มครับเอาแล้วครับ โดนสองสามหมัดครับบานาเลส บิ๊กอึ่งครับผู้จัดการร่วมของศิริมงคลบอกว่ายับซ้ายก่อนครับก่อนที่จะออกหมัดขวานั้นให้ออกหมัดยับก่อน ให้ชกเรื่อยๆครับให้คุมเกมไปเรื่อยๆ เรายังไม่เห็น หมัดชัดเจนของวิกเตอร์ลาบานาเลสครับผู้ท้าชิงจากเม็กซิกันนี่เป็นรองเบอร์หนึ่งครับ หวังที่จะเห็นมวยทั้งคู่น็อกกันครับแต่ว่าใครน็อกใครนั้นท่านผู้ชมต้องติดตามครับเพราะว่าจังหวะหลวมจังหวะที่พลาดนี่ ระยะต้นๆมีสิทธิ์ลงด้วยกันทั้งคู่ครับโดนทั้ง ชมกันต่อครับ ยกที่4เมื่อปลายยกนั้น พูดถึงว่าถ้า จะแจ้งชัดเจนศิริมงคลนั้นต่อยได้จะแจ้งกว่าลาบานาเลสครับ ลาบานาเลสนั้นพอโดนนะครับโดนตัดลำตัวโดนหนักๆออกอาการถอยให้เห็น ลุ้นกันต่อครับขวาต่อขวาบวกกันครับ ลาบานาเลสนั้นต่อยขวาล่างฮุกซ้ายครับดูมันว่า ต่ำนิดๆนะครับเมื่อสักครู่ แลกกันครับต่างคนต่างโดนครับลาบานาเลสนั้นโดนขวาตรงของศิริมงคลหมัดหนึ่ง ในขณะที่ศิริมงคลนั้นโดนขวาตัดลำตัวเช่นเดียวกันครับ มาถึงกลางยกที่4ครับช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดจากเวทีมวยชั่วคราวสนามกีฬากลางจังหวัดปัตตานีครับ ท่านที่อยู่ใกล้ๆยังเดินทางมาชมทันครับสำหรับ Muaythai คู่สำคัญสำคัญหลังจากที่ หมดมวยคู่สากลแล้วครับโดนอีก2หมัดแต่ว่ายังไม่เต็มหมัดครับเป็นจังหวะที่บาลาเลส ถอย ห่างออกมา ทิ้งขวาแล้วสลับด้วยซ้ายครับลาบาลาเลสนั้นพยายามจะกอดครับ ศิริมงคลไม่ให้กอดครับ10 วินาทีสุดท้ายครับ แม่คล่อม2หมัดเลยครับขวากับซ้าย ยังคงหนีได้อย่างเร็วครับสำหรับวิกเตอร์ลาบานาเลสผู้ท้าชิงจากเม็กซิกันครับหมดชมกันต่อครับ เมื่อช่วงปลายยกนั้น ลาบานาเลสโดน หมัดครอสสั้นๆของศิริมงคลครับก็ต่อย ไม่เต็มช่วงวงแขนครับ ลุ้นกันต่อครับ เป็นฝ่ายเดินมาลาบานาเลสก้มต่ำนะครับจังหวะที่ศิริมงคลออกหมัดขวามาเมื่อสักครู่นี้ ก็เสียวไส้ครับเสียวที่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุจาก ศีรษะชนกันครับ จับตาดูครับต่างคนต่างบวกครับ ลาบานาเลสเริ่มจะบวกด้วยครับเอาแล้วครับ แลกกันแบบใครดีใครอยู่ครับขวาต่อขวาครับท่านผู้ชมครับ ดูดีๆครับยกนี้ เพราะว่าบวกด้วยความแรงด้วยกันทั้งคู่ครับเอาแล้วครับ ลาบานาเลสโดนลำตัวก็ต้องกันเชียงหนีเหมือนกันครับ ศิริมงคลไล่เข้าไปแล้วครับ ลาบานาเลสนั้นหมุนวนออกทางซ้ายครับ ยับซ้าย ทิ้งขวาตัดลำตัวได้อีกหมัดหนึ่งครับ มาถึงช่วงปลายยกครับ ทิ้งขวาไม่ถึงครับลาบานาเลส เป็นจังหวะที่ ศิริมงคลนั้น10 วินาทีสุดท้ายครับ 1-2 ฮุกซ้ายได้หมัด ยังไม่เต็มนะครับยังโดนไม่จะแจ้งครับยังไม่โดนจุดสำคัญครับมาลุ้นกันต่อครับ ก็ไม่บูมบามครับสำหรับศิริมงคลนั้นก็ต่อยไปเรื่อยๆ เอาละครับ 2-3 หมัด เอาละครับไม่ทราบศีรษะโขกกันหรือเปล่าครับเห็นลาบานาเลสนั้นเอานวมปิดที่บริเวณตาด้านซ้ายครับเมื่อสักครู่ก็เป็น
Time. Go over there.
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เจตนาครับกรรมการก็
It's a butt.
บอกให้ระวังนะครับ
It's a butt. 1 point. 1 point. 1 point.
ตัดคะแนนนะครับ
Okay? Let's go.
ลุ้นกันต่อครับ ท่านกำลังชมช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดนะครับ จากจังหวัดปัตตานีครับ ขอบคุณอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ คุณเด่นโตมีนาและก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีครับ ขนส่งจังหวัดปัตตานีครับดูแลเรื่อง รถยนต์เป็นอย่างดีเอาละครับ10 วินาทีสุดท้ายของยกครับ หมดยกครับ ว่าจะจบอย่างไรครับ ดูว่าศิริมงคลนั้นดูเหมือนว่ามั่นใจแล้วนะครับว่า จะเผด็จศึก วิกเตอร์ลาบาดาเลสผู้ท้าชิงด้วยการน็อกนะครับ ต้นยกมานั้นดูแววตาดูสีหน้านั้นมีความมุ่งมั่นครับแต่ว่าจะเป็นอย่างไรครับนี่ครับลาบาดาเลสก็ก้มต่ำนะครับ ในขณะที่เข้าไปออกหมัดนั้น ก็อันตรายเป็นอย่างยิ่งครับ สำหรับมวยสากล ที่เกิดอุบัติเหตุ จากศีรษะชนกันครับแยบซ้ายที่ลำตัว บาดแผลที่แตกของลาบานาเลสเริ่มจะมีเลือดไหลที่บริเวณหางตาด้านซ้ายครับแยบซ้ายทิ้งขวา นี่แหละครับจังหวะที่ลาบานาเลสออกหมัดนั้นก้มนะครับศีรษะไปก่อนครับ ศิริมงคลแยบซ้ายได้2หมัด นี่ครับกล้องก็พยายามจะจับไปที่หางตาของลาบานาเลส ทั้งคู่เข้าไปกอดกันครับ ลาบานาเลสทิ้งขวาได้หมัดหนึ่ง ยกนี้เป็นยกที่7ครับปลายยกแล้วครับ ยังคงจะแจ้งกว่านะครับสำหรับยกนี้ศิริมงคลนั้นยังคงต่อยได้ดีครับในขณะที่ลาบานาเลสนั้นดูเหมือนว่าไม่ค่อยออกหมัดครับ จะหนีซะมากกว่า เลือดเริ่มจะไหลออกขึ้นมามากนะครับ ใกล้จะหมดยกครับหมดยกครับ ชมกันต่อครับ มาถึงยกที่8ครับคู่นี้ก็ ต่อยกันตามกฎกติกาของสภามวยโลกคือ12ยกแล้วครับแต่ว่าจะจบลงอย่างไรครับในเมื่อดูความ จะแจ้งนะครับออกหมัดได้มากกว่านั้นศิริมงคลออกหมัดได้มากกว่าแต่ว่าไปถูกตัดคะแนนครับเพราะว่า ศีรษะชนกับวิกเตอร์ลาบานาเลส1-2ครับเอาละครับลาบานาเลสโดน2หมัด เริ่มกันเชียงหนีครับโดนเอาครับทิ้งขวาตรง แยบซ้าย2หมัดครับ ยังติดเชือกครับโดนอัปเปอร์คัตอีกหมัดหนึ่ง ครับ2-3หมัดนี่ศิริมงคลต่อยได้ดีกว่าครับ ลาบานาเลสนั้นเริ่มจะติดเชือกครับต่างคนต่างแยบซ้ายคนละหมัด มาถึงกลางยกที่8ครับ 1-2ครับ ดูเหมือนว่าระบบหายใจ ของลาบานาเลสนั้นดูเหนื่อยลงไปแล้วนะครับ เสียงผู้จัดการร่วมครับบิ๊กอึ่งมาต่างคนต่างบวกขวาศิริมงคลก็โดนนะครับโดนขวามาสักครู่นี่ บิ๊กอึ่งยังคงตะโกนบอกว่าให้ยับก่อนครับก่อนที่จะออกหมัดขวานะให้ออกหมัดซ้ายก่อน มาถึงช่วงปลายยกครับ ต่างคนต่างยับซ้ายคนละหมัด ยับซ้ายทิ้งขวาครับโดนเต็มๆครับลาบานาเลส เหมือนว่าจะออกทางขวาเสร็จแล้วกลับมาทางซ้ายครับ ต่างคนต่างบวกขวาด้วยกัน เอาละครับ วัดกันที่ความหนักครับเพราะว่า ใครหนักกว่าลาบานาเลส บวก มาชมกันต่อครับ ยกที่ 9 ในขณะนี้นั้น แดดที่บริเวณเวทีนั้นหมดไปแล้วครับก็ อุปสรรคทางด้านแสงแดดเข้าตานักมวยนั้นคงจะหมดไปครับ แต่ว่าในขณะที่ลาบาดาเลสนั้นเลือดยังคงไหลที่บริเวณหางตาด้านซ้าย แห้งแล้วครับ <coughs> โดนขวาบวกของลาบานาเลสครับเมื่อสักครู่นี่ เสียงตะโกนสั่งยับยับยังคงดังอยู่ตลอดเวลาครับท่านผู้ชมที่รับชมการถ่ายทอดสดคงได้เห็นนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นเสียงที่ดังที่สุด ยับซ้ายและตามด้วยขวาครับ มีเพิ่มกำชับมาแล้วครับคำหลังว่ามืออย่าตกครับมืออย่าห้อยมืออย่าห้อย อากาศเริ่มสบายขึ้นครับที่จังหวัดปัตตานีในขณะนี้ ดูเหมือนว่าศิริมงคลนั้นผ่อนหายใจนะครับมาถึงยก ที่ 9 โดนขวาเต็มๆครับ โดนที่ขมับด้านซ้ายครับลาบานาเลส
Get him up.
ยับซ้ายครับยับซ้ายแล้วดึงจังหวะถอยออกมา ทิ้งขวาเข้ากกหู แล้วออกฮุกซ้ายครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นอย่างไรครับ ลาบานาเลส ต้องหมุนออกจากเชือกมาครับ เพราะว่าศิริมงคลนี่กำลังจะไล่ตอนให้ ลาบานาเลสนั้นเข้ามุมอับหมดยกขวาต่อขวาบวกกันครับ ลาบานาเลสต่อยตัดลำตัวของศิริมงคลในขณะที่ศิริมงคลนั้นทิ้งขวาที่หน้า 1-2 ที่ลำตัวไม่ถึงครับ ยกนี้ยก 10 แล้วครับท่านผู้ชมครับ ได้ยินเสียงสั่งครับว่าซ้ายอย่าห้อยครับก็เสียงบิ๊กอึงครับแลกกันครับช่วงนี้ แล้วครับลาบาลาเลส แลกด้วยแล้วออกไปหมุนบนครับเสียงแฟนมวยชาวจังหวัดปัตตานีเชียร์นะครับ ส่งเสียงเชียร์ศิริมงคลนครทองปาร์ควิวครับ ก็อยากจะเห็น นัก Muaythai ป้องกันตำแหน่งโดยการน็อกคู่ต่อสู้ครับ แต่ว่าผลีผลามไม่ได้นะครับ ลาบาลาเลสนั้นขวาสวนขวาหนักทีเดียวครับ ยับซ้ายแล้วตามด้วยขวายังไม่ค่อยถึง มาถึงปลายยกที่ 10 ครับ
Get down. Get down, Charlie. Get him down.
ประมาณ 30 วินาทีสุดท้ายครับ วิกอึงนั้นต้องถือนาฬิกาจับเวลาเลยครับว่า 30 วินาทีสุดท้ายนี้จะสั่งให้ศิริมงคลนั้นเร่งครับ ในขณะที่กรรมการจับเวลา 10 วินาทีสุดท้ายจะเคาะสัญญาณบอกมิสเตอร์มาร์ตินเดนกินครับปลายยกแล้วครับยกนี้ ก็ยังคงต่อยได้ครับสำหรับศิริมงคลออกหมัดได้อีก 2 ยกครับยกนี้กับยกหน้า การป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกครั้งที่ 3 ภาคบังคับของศิริมงคลจะจบลงครับแต่ว่าผลการตัดสินนั้นจะเป็นอย่างไรครับ ก็ดูเหมือนว่าความชัดเจนออกหมัดได้มากกว่านั้นอยู่ที่ศิริมงคลครับแต่ว่าไปถูกตัดคะแนนที่ยก 6 นะครับ กรรมการมิสเตอร์ มาร์ตินเดนกินสั่งกรรมการให้คะแนน 3 ท่านข้างล่างตัดคะแนนนะครับ อันนั้นคือความเป็นห่วงครับ ลุ้นกันต่อ ยกที่ 11 ดูเหมือนว่ามวยคู่นี้นั้น ระยะประชิดระยะคลุกวงในค่อนข้างน้อยครับต่อยกันโดยไว้พริบปฏิภาณ วงนอกซะมากกว่า ยืนยับ2หมัดครับ แฟนมวยที่ต้องการจะพักผ่อนที่ถนนพระราม 9ก็อย่าลืมนะครับที่วิลล่าคาเฟ่ ปากซอยศูนย์วิจัยครับเป็นอาณาจักรบันเทิงที่ทันสมัย น่าสัมผัสครับหรือจะไปที่ โรงแรมเฉลิมวงศ์ มีทางหัตถเวชคาราโอเกะสนุกเกอร์ ที่โรงแรมเฉลิมวงศ์ก็อยู่ฝั่งพระประแดงครับ 1 2 เริ่มจะเดินครับ ราบานาเลส แต่ว่าเดินเดินจุดๆนะครับ เดินเข้ามา 20 วิครับเสียงบิ๊กอึ่งตะโกนบอกที่มุมแดง แลกกันครับนี่ครับจังหวะศีรษะครับ เห็นเลยครับว่าราบานาเลส ศีรษะโขกนะครับ แหมมวยคู่นี้ถ้าว่าต่อยระยะกันใกล้ๆนี่อันตรายเป็นอย่างยิ่งครับเอาแล้วครับปลายยกแล้วครับ แลกกันแล้วครับตรงนี้ โดนฮุกซ้ายครับสิริมงคลเพื่อลุ้นกันต่อครับยกสุดท้าย การป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกภาคบังคับของสิริมงคลนครทองปาร์ควิวครับกับผู้ท้าชิงชาวเม็กซิกันวิกเตอร์ลาบาดาเลสครับยกสุดท้ายครับ ก็ มีความเป็นไปได้สูงครับว่ามวยคู่นี้นั้นจะต้องตัดสินด้วยการนับคะแนนครับเพราะว่ายกสุดท้ายแล้วครับ โอกาสที่จะน็อกกันนั้นก็คงยากแล้วนะครับแต่ก็ไม่แน่ครับเรื่องของหมัดมวย นี่เป็นการป้องกันตำแหน่งครั้งที่ 3 ของ เจ้าโอนะครับสิริมงคลมีชื่อเล่นว่าโอ ในปัจจุบันนี้ยังเป็นนักศึกษาอยู่ อายุ 19 เต็มครับย่าง 20 ในขณะนี้นะครับ ท้ายครับ ลาบาลาเลสก็กะบวกด้วยขวาเหมือนกันครับแต่ว่าจังหวะที่เข้ามานี่ครับหัวไปก่อนทุกที เอาครับโดนขวาดักของสิริมงคลถูกยับซ้ายอีกหมัดหนึ่ง ดูเหมือนว่าบิ๊กอึงสั่งนะครับสั่งว่าให้ยับซ้ายเยอะๆครับไม่แลกแล้วครับ ทิ้งขวาที่ขมับซ้ายอีกหมัดนะครับยับซ้ายไว้ลาบาลาเลสเริ่มจะเดินครับ แต่ว่าพอเดินเข้ามาถูกตัดลำตัว2หมัดก็หยุดครับหมดยกสุดท้ายครับ